สวัสดีค่ะ อาจารย์จิตนะคะ วันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าวันเกิดแม่วันที่ 19 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีนะคะ ได้รับเกียรตินะคะ จากอาจารย์ช้างนะคะ ได้มอบของขวัญนะคะ ชิ้นที่สวยมากๆมาให้แม่จิตนะคะ เป็นกำไลฝังเพชรนะคะ เป็นกำไลนะคะ รูปหัวใจนะคะ ราคา 200,000 กว่าบาทนะคะ ให้แม่ในวันเกิดนะคะ แม่ก็ขอกราบนะคะ บารมีอาจารย์ช้างที่นะคะ รักเมตตาแม่จิตนะให้ของขวัญชิ้นที่ดีและแพงและสวยที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบใจนะคะ ลูกนาเดียนะคะ ที่อยู่ประเทศอเมริกาส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะคะ ให้กระเป๋า Michael Kors นะคะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ ซื้อในประเทศไทยก็ใบละ 20,000 กว่าบาท ให้มา2ใบด้วยนะคะ ใบนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะคะ เป็นคล้องมือก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกนาเดียนี่น่ารักมากอยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็คนต่อไปนะคะคือลูกพลอที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะคะส่งกระเป๋าเกรซนะคะ มาให้จากประเทศฟินแลนด์นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และลูกบีนะคะ ส่งกระเป๋ามาให้นะคะจากนะคะยี่ห้อรินนะคะ สีเขียวเหนียวซับที่สวยมากนะคะ แล้วก็มีนะคะ ลูกประภาให้ ผ้าพันคอนะคะ ที่สวยมากๆให้แม่จิตนะคะ แล้วก็มีพี่อ๋อยให้แก้วน้ำเป็นเพชรนะคะ หลายคนนะคะ ลูกโจ้ให้ตังนะคะ ลูกป้าจิก็ให้ตังหลายคนมากที่ให้ตังแม่มานะคะ แล้วก็แบบเยอะแยะมากมายแล้วก็มีคนให้บงให้แบรนด์เยอะแยะแม่เอ่ยชื่อหมดแล้วก็ขอขอบใจทุกคนนะคะ ที่ให้ของขวัญแม่นะคะ วันเกิดแม่ปีนี้แม่มีความสุขมากนะคะ แล้วขอให้ลูกศิษย์ทุกคนที่นะคะ ให้ของขวัญให้แม่ขอให้ได้กลับไปร้อยล้านเท่านะคะ อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้ไปตลอดค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ